ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงาน ตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปีการศึกษา 2555 โรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลท่าขุนราม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 369 คน บริหารจัดการศึกษาโดย นายนิพันธ์ ยอดสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ และนางสุภาพร สิริพงษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน นโยบายที่ 1 ส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดเน้นที่ 1 ส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สร้างเครือข่ายความปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน จุดเน้นที่ 2 ส่งเสริมความปลอดภัยจากเทคโนโลยี และการล่วงละเมิดทางเพศ โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมความปลอดภัยจากเทคโนโลยี และการล่วงละเมิดทางเพศ ได้แก่ กิจกรรมอบรมเพศวิถีศึกษา และความรู้ป้องกันภัยการล่วงละเมิดทางเพศ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการประสานงานความร่วมมือแก้ปัญหาระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และเครือข่ายทางสังคม มีระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา MOE Safety Center นโยบายที่ 2 สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ 3 ส่งเสริมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดทำข้อมูลสำมะโนประชากรวัยเรียน และจัดทำข้อมูลการรับนักเรียน จุดเน้นที่ 4 ส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม โรงเรียนได้ดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม ประชุมผู้ปกครองทั้งโรงเรียนและระดับห้องเรียน แก้ไขปัญหาของนักเรียน ตามกลุ่มคัดกรองและส่งต่อในกรณีปัญหาซับซ้อน การแจกทุนการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาส นโยบายที่ 3 ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา และเสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม จุดเน้นที่ 5 ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ โดยมีโครงการพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และโครงการพัฒนากิจกรรมคุณภาพผู้เรียน ซึ่งมีกิจกรรมสำคัญ ได้แก่ กิจกรรมทักษะอาชีพท้องถิ่นสุวรรณภูมิ และกิจกรรมค่ายทักษะอาชีพระยะสั้น ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จุดเน้นที่ 6 พัฒนาคุณภาพและทักษะวิชาการของนักเรียน นักเรียนระดับปฐมวัย มีทักษะสร้างงานศิลปะ สร้างสรรค์ปั้นดินน้ำมัน และภาพฉีกตัดปะ และการจัดการเรียนรู้บูรณาการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีทักษะอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น สร้างสรรค์ผลงานการสร้างประโยค และเขียนเรื่องจากภาพ นักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีทักษะอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง เขียนเรียงความด้วยลายมือที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย และจัดทำหนังสือเล่มเล็ก นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น สร้างแรงบันดาลใจ และจัดทำโครงงาน จุดเน้นที่ 7 เสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลาย โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอน เสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมพาเด็กเข้าวัด กิจกรรมธรรมศึกษา ตรี โท เอก กิจกรรมธรรมะทางก้าวหน้า กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมอบรมสร้างเสริมคุณธรรม นำวิถีชีวิตด้วยธรรมะ เป็นต้น นโยบายที่ 4 ส่งเสริมการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ 8 ส่งเสริมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง โรงเรียนมีการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง มีโครงการส่งเสริมระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และโครงการนิเทศภายในโรงเรียน กิจกรรมทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา กิจกรรมประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา กิจกรรมรายงานผลการประเมินตนเองประจำปีการศึกษา จุดเน้นที่ 9 ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนมีการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งมีกิจกรรมสำคัญ ได้แก่ กิจกรรมผลิตสื่อ ใช้สื่อเทคโนโลยี กิจกรรมการเรียนรู้โมโจบอท และกิจกรรมทักษะอาชีพ จุดเน้นที่ 10 ส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนมีการส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โดยจัดโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ โครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมการพัฒนางานงบประมาณ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต กิจกรรมให้ความรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ดาวล้อมเดือน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนการสอน ด้วย OBEC Content Center กิจกรรมการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ โรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน และขอน้อมรับทุกคำติชม เพื่อนำมาพัฒนาโรงเรียนต่อไป